ซูนบ่ ซูนบ่ ซูนหลายบ่ กินดีๆ กินดีๆ แหม
มาเบิ่งตะโก
แม่สวัสดีครับ เพิ่งมาฮอด
เรามาฮอดได้กินข้าวที่ไหน
ผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ศรีบุญเรืองนะครับ หว่าง 10 โมงนี่นะ
ไปบ้านเรามาแล้วบ่นี่
ฮะ ไปบ้านเรามา บ่ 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 ตะเลิดกับบ่ไป
เอามื้อนั้นเอไปหาไหม เขาได้ทางไหน
ได้บ่หลาย ว่าก็ได้เป็นตาซังพุ้นนะ ออเอ ออเอ แล้วเด้ ออเอ ออเอ แล้วเด้ โอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่ได้โทรไปหาเราจักเทื่อ ยาก ยากกันก็บ่ เราก็บ่ได้โทรมา
ว่าโรงพยาบาลให้อีแม่